ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AK เจ็ดหนึ่งหนึ่ง วิดีโอนี้เราจะมาสอนเข้าเล่นบนคอมพิวเตอร์กันนะคะ เริ่มแรกเลย เราจะเข้าสู่เว็บไซต์ AK เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม จากนั้นคลิกคำว่าสมัครสมาชิก แล้วกรอกเบอร์โทรของท่าน นำรหัส โอ ที พี ที่ได้รับมากรอกในช่องแล้วกดยืนยัน เบอร์โทรของท่านจะถูกตั้งเป็น User โดยอัตโนมัติ จากนั้นให้ท่านตั้งรหัสผ่าน กดเลือกธนาคารที่ท่านใช้ กรอกชื่อ นามสกุล และเลขบัญชีธนาคาร แล้วกดยืนยัน เมื่อสมัครบัญชีเรียบร้อย ทุกท่านต้องฝากเงินเข้าบัญชีเพื่อเข้าร่วม ระบบจะแสดงเลขบัญชีปลายทาง หลังจากที่ท่านโอนเงินเข้าสู่บัญชีปลายทางแล้ว ระบบจะทำการตรวจสอบอัตโนมัติ จากนั้นใส่เงินตามจำนวนที่ท่านโอน แล้วกดยืนยัน รอสักครู่ ระบบจะนำเข้าสู่หน้าเล่นอัตโนมัติ หากมีข้อสงสัยหรือปัญหาใด ๆ ให้ท่านกดติดต่อผ่านทางไลน์ โดยกดที่ไอคอนด้านบน ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเล่น AK เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะคะ สมัครง่ายซื่อตรง มั่นคง ทุนหนา at AK เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
Fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness.